ครับผม วันนี้มาหนุ่มหล่อหนึ่งตัวนะครับผม ตัวนี้เป็นไก่หนุ่มวัดโดนนะครับ ที่จะย้ายไปอุดรนะครับผม มาดูสีสันหน้าตากันดีๆกันหน่อยครับ ไก่หนุ่มสวยนะครับ จับสวยลอยโตนะครับผม จับสวยลอยโตครับ หล่อมากครับ หุ่นดีจับสวยครับ เป็นสายพันธุ์เป็นพม่าแข้งหน้าจัดครับผม มีเหลี่ยมล่อมีอะไรครบครับ จับมาดูสีขนหลังกันหน่อยครับ สีขนหลังขนหางสวยงามครับผม หน้าตาหล่อครับ หงอนสวยครับ ดูแข้งหน้ากันหน่อยครับ แข้งหน้าสวยครับ โคนเดือยใหญ่มากครับผม ดูเดือยด้านหลังครับ โคนเดือยใหญ่มากครับ น้ำหนักตอนนี้ 26 จะ 27 นะครับผม มีคู่เกิดเขาอยู่นะครับ หนึ่งตัวครับผม มีคลิปพ่อ มีคลิปสายพันธุ์แม่ให้ชมในกลุ่มนะครับ พี่น้องใครสนใจอยากชมคลิปนะครับผม เป็นแนวทางครับ มีคลิปชุดพี่รุ่นอะไรให้ชมนะครับ แต่ตัวนี้พี่น้องชาวเดิมเขาขอแบ่งวัดดวงไปนะครับผม ไงก็ฝากพี่น้องทุกท่านติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ